ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงเขา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เขาตรงทางเขตที่จะเข้าไปสระแก้วครับ ก็เราก็เปิดโหมด เปิด เปิดโหมด ทางลาดชันนะครับ แล้วก็ โหมด อะไรนะ แล้วก็โหมดการ ตั้งค่ารีไซเคิลพลังงานนะครับ นี่ผมตั้งไว้ที่ มันมีเบา ปานกลางแรงนะครับ มันก็จะ gen gen เยอะขึ้นนะครับ gen ก็คือมันจะชาร์จกลับ อ่า อยู่ที่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สิบแปด แอมป์ สิบเก้า แอมป์นะครับ นะครับ ยี่สิบ กว่าแอมป์ ก็แล้ว แล้วแต่รอบ ที่มันไหลเร็วไหลช้านะครับ อันตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แอมป์ ถ้าเป็นบวกอ่ะ ก็คือมันจะชาร์จเข้านะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายลบอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ยก็คือว่า มันจะจะกินไฟนะครับ ก็คือไฟจะออก ไฟจะใช้ไฟอย่างเดียว แต่ตอนนี้ก็คือ เราอยู่ในช่วงเจน นะครับ ก็ถ้าเราเปิดให้มันมันรีไซเคิลแรงเนี่ยอยู่ในในโหมดแรงเนี่ย อ่า เวลายกคันเร่งก็จะหัวทิ่มเลยครับ มันจะดึงนะฮะ ดึงหูอื้อเลย แต่สิ่งที่เราได้มาก็คือมันเจนพลังงานกลับนะครับ เยอะ ในเวลาลงเขา อ่า ถ้าเราใช้คันเร่งจุ่มคันเร่งไป มันก็จะเป็นเครื่องหมายลบ ลบก็คือกินกระแสไฟนะครับ แปดจุดสี่ แปดจุดสาม แอมป์ A ก็คือแอมป์นะครับ อ่า ถ้าบวกนี่ก็คือมันเจนกลับ นะครับ เพราะเราลงเขาเราก็ใช้จังหวะนี้ให้มันเจนกลับนะฮะ มันจะได้ชาร์จ โอเคนะครับ ประมาณนี้